หมูเจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
วิชาเสือเย็น อย่างที่มีคำกล่าวไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปของมัน เช่นเช่นเดียวกันกับที่วัดหมื่นสารที่ตั้งอยู่ที่ย่านถนนวัวลาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เพราะนอกจากจะเป็นวัดที่มีการตกแต่งด้วยเครื่องโลหะเงินอันวิจิตรพิสดาร โดยฝีมือช่างชาวชุมชนวัวลายแล้ว ตำนานที่มาของชื่อวัดหมื่นหาญนั้นก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อย เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับตำนานอาถรรพ์ของล้านนา ที่ว่าด้วยวิชาเสือเย็นสมิงร้ายที่หลอกหลอนและเป็นที่น่าสะพรึงกลัวของผืนป่ายามค่ำคืนอีกด้วย ตามตำนานนั้นท่านเล่าเอาไว้ว่าในสมัยก่อนซึ่งเป็นยุคที่เรื่องราวของคาถาอาคมเป็นเรื่องเฟื่องฟู ชายหนุ่มอกสามศอกก็มักจะนิยมร่ำเรียนวิชาคาถาอาคม ทั้งคาถาคงกระพัน คาถาปราบผี เมตตามหานิยม คาถาแปลงกายและคาถาอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งวิชาเหล่านี้ก็เปรียบกับดาบสองคม หากผู้ใช้ประพฤติตนผิดจากศีลธรรมอันดี อาคมทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวก็จะวกกลับเข้าตัวและส่งผลร้ายต่อตัวผู้ใช้เอง เช่นบางคนถูกวิชาเข้าตัวจนกลายเป็นเสือเย็น ซึ่งเสือเย็นที่ว่านี้ก็คือเสือสมิงชนิดหนึ่งของชาวล้านนา ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าขานสืบทอดกันมาช้านานในแผ่นดินล้านนา อันมีจุดกำเนิดที่หลากหลาย ตามแต่ละท้องถิ่นที่บ้างก็ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานโปรดปรานเนื้อคน ออกไล่ล่าจนวิญญาณของผู้คนที่ตายเข้าสิงสู่ จนสามารถกลายร่างเป็นคนเข้าไปหลอกล่อคนให้ตกเป็นเหยื่ออันโอชะได้ หรือบ้างก็ว่าเป็นศาสตร์ลึกลับเป็นวิชาไสยดำอีกแขนงหนึ่ง ซึ่งชาวไทยใหญ่เชื่อกันว่าเสือเย็นนั้นเป็นวิชาที่ต้องร่ำเรียนอย่างเป็นจริงเป็นจัง ผู้เรียนจะต้องมีจิตบริสุทธิ์คิดดีทำดีจึงจะสามารถสำเร็จวิชาแปลงกายเป็นเสือเย็นได้ แต่ถ้าหากว่าวันใดประพฤติตัวไม่เหมาะสม วิชานั้นก็จะกลับเข้าตัวกลายเป็นเสือใหญ่ ออกไล่ล่ากินคนไปตลอดชีวิต สำหรับวีรกรรมความหลอนของเสือเย็นนั้น ตามคำบอกเล่าของชาวเหนือเสือเย็นมักจะแปลงกายเป็นพระมาหลอกให้พรานล่าสัตว์ที่นั่งอยู่บนห้างยิงสัตว์ให้ลงมาหา พอสบโอกาสก็มักจะจับพวกพรานเหล่านั้นกินเป็นอาหารเสีย หรือบ้างก็แปลงเป็นคนที่รู้จักมาหลอกว่าเมียตายแม่ยายป่วย หรือลูกไม่สบายเป็นต้น แต่ที่โด่งดังมากๆสุดก็คือเรื่องที่เสือเย็นที่เกิดจากพระที่ร่ำเรียนคาถาอาคมจนกลายร่างเป็นเสือจนควบคุมตัวเองไม่ได้ไล่กัดกินวัวควายและเหล่าพระเณรในวัดจนตายหมด เหลืออยู่แต่เพียงเจ้าอาวาสที่เป็นเสือเย็นจำวัดอยู่เพียงรูปเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นจึงได้ล่าเหยื่อโดยอาศัยกลุ่มของพ่อค้าที่มาขอพักแรมในวัด ซึ่งนี่ก็คือที่มาของตำนานชื่อของวัดหมื่นสารนะครับ ซึ่งเรื่องราวนั้นก็มีอยู่ว่าเมื่อนานมาแล้วมีเจ้าอาวาสวัดรูปหนึ่งได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมจนควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะถูกวิชาเข้าตัว จากนั้นพอตกดึกก็เกิดมีเหตุการณ์พระเณรหรือพวกเด็กวัดได้สูญหายไปอย่างลึกลับบ่อยครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งมีพ่อค้าและคณะเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เพื่อขอพักค้างแรมเพราะว่าเป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วซึ่งทางเจ้าอาวาสวัดก็ไม่ขัดข้องอะไรจนกระทั่งตกดึกกำลังจะเข้านอนพ่อค้าก็ได้ยินเสียงของเจ้าอาวาสร้องถามมาว่า โยมหลานรับแล้วกาพ่อค้าจึงตอบกลับไปว่ายังบ่รับเตื้อ สักพักเจ้าอาวาสก็ตะโกนถามมาอีกครั้งทำให้พ่อค้านึกถึงคำเตือนของชาวบ้านที่ว่าให้ระวังเจ้าอาวาสวัดไว้ให้ดีเพราะเป็นเสือเย็นขึ้นมาได้แค่จึงไม่ตอบคำถามนั้นและแกล้งทำเป็นว่าหลับไป แล้วทันใดนั้นเองฝ่ายเจ้าอาวาสก็ได้แปลงร่างกลายเป็นเสือใหญ่กระโจนพรวดเข้าหาพ่อค้าเพื่อที่จะจับกินเป็นอาหาร แต่ฝ่ายพ่อค้านั้นก็เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมเหมือนกันจึงได้ร่ายมนต์เสกควายธนูปล่อยออกไปต่อสู้ พอตกถึงรุ่งเช้าพ่อค้าและคณะก็ได้พบกับศพของเจ้าอาวาสที่มีร่องรอยบาดแผลเวอะหวะราวกับถูกควายขวิด นอนตายจมกองเลือดอยู่ พอข่าวเรื่องนี้รู้ถึงชาวบ้านจึงได้ช่วยกันรวบรวมข้าวสารให้มีน้ำหนักหนึ่งหมื่นหรือบ้างก็ว่าข้าวสารหนึ่งหมื่นเมล็ดให้กับพ่อค้าผู้นั้นเพื่อเป็นรางวัลและนี่จึงเป็นที่มาของชื่อวัดหมื่นสารนั่นเองครับผม